สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมครับอาร์มชัชวาลในข่าวไวไทยนิวครับยังคงอยู่กับเรื่องปากท้องนะครับกรณีผักชีที่ราคาแพงนะครับและไม่ใช่แค่ผักชีนะครับหลายๆผักก็ขึ้นราคาตามไปจากปัญหาน้ำท่วมก็ดีราคาน้ำมันที่สูงขึ้นก็ดีเกี่ยวกับการขนส่งมีการบวกราคาขนส่งจากพ่อค้าคนกลางนะครับเรียกได้ว่าชาวบ้านชาวช่องเนี่ยเดือดร้อนนะครับบ่นกันบางคนก็บอกว่าผักชีไม่เป็นผักหลักไม่เห็นจะต้องไปเดือดร้อนนะครับแต่มันก็สูงราคาแพงเกินเหตุไปนะครับนะครับเป็นเรื่องที่พ่อค้าแม่ค้าเครียดกันมาเรียกได้ว่าทั้งสัปดาห์เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับปัญหาราคาผักตามแผงตลาดต่างๆนะครับจนถึงขณะนี้เนี่ยก็ยังคงแพงอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะราคาผักชีครับที่วางขายบนแผงผักตลาดสดเทศบาลสองเมืองอุทัยธานีมีราคาขายส่งพุ่งขึ้นไปถึงกิโลกรัมละสามร้อยแปดสิบบาทจากปกติเนี่ยขายกิโลกรัมละร้อยนะครับดูเหมือนว่าปัญหาราคาผักเนี่ยจะมีข่าวดีหรือไม่อะไรยังไงนะครับวันนี้เนี่ยทางไทยนิวออนไลน์พาไปตรวจสอบผลสำรวจการจำหน่ายนะครับผักสดภายในตลาดสดย่านลาดพร้าวครับนะครับพบว่าราคาผักสดนะครับที่รับซื้อจากตลาด ค้าส่งเวลานี้เนี่ยเริ่มปรับตัวลดลงมาบ้างแล้วครับนะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์การปลูกผักในพื้นที่น้ำท่วมเนี่ยเริ่มดีขึ้นนะครับแล้วก็คาดว่าเร็วๆนี้เนี่ยสถานการณ์จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติ โดยราคาผักชีตอนนี้เนี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับจากที่เคยมีราคาพุ่งสูงสุดไป ถึงกิโลกรัมละสี่ร้อยบาทนะครับโดยช่วงที่ผักมีราคาสูงนะครับได้ปรับตัวด้วยการแบ่งขายเป็นกำขนาดเล็กๆครับทำให้ขายลูกค้าที่ซื้อครั้งละไม่มากได้นะครับ ในขณะที่ราคาผักทั่วไปราคาขายวันนี้เนี่ยถั่วฝักยาวอยู่ที่กิโลละสามสิบห้าบาทจากที่เคยสูงถึงเจ็ดสิบบาทผักกาดกิโลกรัมละยี่สิบห้าบาทครับผักคะน้ากิโลกรัมละยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกบาทกวางตุ้งกิโลกรัมละสี่สิบบาทผักบุ้งจีนกิโลกรัมละสามสิบบาทจากที่เคยสูงสุดกิโลกรัมละห้าสิบบาทนะครับ นอกจากนี้นะครับผู้ค้าในตลาดสดยังบอกด้วยนะครับว่าได้มีการเปลี่ยนแปลงแหล่งรับซื้อผักสดครับไปที่ต่างจังหวัดมากขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาน้ำท่วมเนื่องจากบางพื้นที่เนี่ยยังคงปลูกผักได้ตามปกติแต่จะมีต้นทุนสูงขึ้นจากการขนส่งทำให้ราคาผักนะครับที่จำหน่ายในเวลานี้เนี่ยจึงยังไม่ได้ปรับลดลงมากนักครับถึงแม้ว่าสถานการณ์จะเริ่มดีขึ้นแล้วแต่ราคาก็ยังถือว่าอยู่ในระดับสูงกว่าราคาปกตินะครับนี่ครับ ทีนี้ครับสืบเนื่องจากประเด็นราคาผักนะครับพาไปตรวจสอบความเคลื่อนไหวครับกรณีคำพูดของท่านนายกรัฐมนตรี กรณีใช้ทหารปลูกผักชีนะครับจนกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาล่าสุดนั้นทางด้านขององครักษ์พิทักษ์ลุงตู่อย่างคุณปรินาไกรคุปต์สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐนะครับโพสต์ เฟซบุ๊ก ปรินาไกรคุประบุข้อความครับว่า แฮชแท็กทักษิณคลับเฮาส์เมื่อทักษิณนัดคุยคลับเฮาส์ถกปมมนุษยชาติกำลังมุ่งหน้าสู่โลกเสมือนจริง ที่กำลังจะเชื่อมโลกดิจิทัลกับโลกความเป็นจริงเข้าด้วยกัน โลกที่ใช้เทคโนโลยีวิเคราะห์สภาพดินฟ้าอากาศเพื่อเพิ่มคุณภาพและผลผลิตทางการเกษตรอย่างอิสราเอลที่ใช้เทคโนโลยีพลิกทะเลทรายให้เป็นแปลงเกษตร แต่นายกไทยกลับให้ทหารปลูกผักนั้นคือการประสาท นี่คืออาการประสาทบ้าบอหรือว่าเพิ่งไปดู The Matrix ภาคสี่มากันแน่ แฮชแท็ก ไม่มีโลกเสมือนจริง การเอาอิสราเอลมาเป็นแบบอย่าง คือไม่ได้นี่นะครับคุณปรินาบอกนะครับเพราะว่าที่นั่นเนี่ยคือทะเลทรายประเทศไทยไม่จำเป็นต้องพลิกทะเลทรายเป็นแปลงเกษตรเพราะเราคือประเทศที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่สุดในโลกแปลงเกษตรเกิดขึ้นได้ทุกที่ปลูกผักหน้าบ้านหลังบ้านยังได้เลยจะไปพลิกอะไรให้ยุ่งยากเพ้อเจ้อ นี่คุณปรินาระบุนะครับส่วนการที่พลเอกประยุทธ์ให้ทหารปลูกผักที่เป็นแบบอย่างที่ดีในบรรยากาศที่สินค้าอาหารทั่วโลกมีราคาขึ้นสูงที่ที่สุดในโลกในรอบสิบปี คุณปรินาบอกว่านายกตระหนักและรู้ครับว่าประเทศไทยเนี่ยดำรงชีพต่างกับประเทศอื่นเรามีความสามารถในการดำรงชีพแบบพอเพียงเราสามารถเลี้ยงสัตว์ปลูกผักหากินในแบบวิถีของพวกเราซึ่งเป็นวิถีชีวิตแบบพอเพียงแทบไม่ต้องซื้ออะไรกิน ต่างกับวิถีคนเมืองคนต่างประเทศที่ต้องซื้อทุกอย่าง นี่ครับนายกให้ทหารปลูกผักเพื่อให้พวกเราตระหนักว่าเราสามารถอยู่แบบพอเพียงและสามารถหลีกเลี่ยงปัญหาผักราคาแพงได้ สุดท้ายปลูกผักนั้นปลูกง่ายแต่ปลูกจิตสำนึกปลูกยากโดยเฉพาะทักษิณที่ไม่สามารถปลูกจิตสำนึกให้กับตนเองได้จึงขอเรียกร้องให้หยุดทำร้ายประเทศหยุดเพ้อเจ้อและหยุดตอแหลด้วยนะคะแฮชแท็กปรินาประธานกลุ่มต่อต้านคนโกงข้อสอบ เอนทรานซ์ นี่ครับโอ้โหคุณปรินาก็ออกมา ป้อง บิ๊กตู่นะครับกรณีที่ถูกชาวเน็ตในวิพากษ์วิจารณ์ที่พูดว่าให้ทหารเนี่ยช่วยปลูกผักชีซะเลยผักชีแพงเป็นการแก้ปัญหาก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์คุณปรินาก็ออกมาฟาดกลับคุณทักษิณเช่นกันนะครับกรณีที่ผมได้รายงานไปนี่ครับก็ยังคงต้องติดตามมาต่อเนื่องนะครับปัญหาราคาสินค้าเกษตรผักต่างๆแพงเรื่องปากท้องเป็นเรื่องสำคัญครับข่าวไวทีนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ